นี่นะครับก็ ทนหน่อยเดินทางจากแม่สอดไป อุ้มผางประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบโลแล้วจากอุ้มผางนะครับไป เปิงเครื่องประมาณแปดสิบเก้าโล แปดสิบถึงแปดสิบเก้าโลนะครับก็จะได้สิ่งนี้ก็เป็นหมอนทองจะเหมาลูกละแปดสิบบาทนะครับ ประมาณนี้ลูกเล็กใหญ่ก็แล้วแต่ใคร ไปทันช่วงเช้าๆดีครับช่วงนี้มันปลายฤดูก็จะเหลือเล็กน้อยแต่พอมี นะครับก็ฤดูที่เหมาะที่จะไปก็คือสัก อ่าปลายปลายพฤษภาต้นมิถุนาจัดเลยครับไกลหน่อยโค้งสุดๆละ ก็คือหนักกว่าหนึ่งศูนย์แปดแม่ฮ่องสอนแต่ไปแล้วคุ้มครับส่วนถ้าเป็นทุเรียนพื้นบ้านนะก็คือพื้นถิ่นก็คือเป็นทุเรียนเขาจะเรียกทุเรียนป่าหรือทุเรียนพื้นบ้านก็ได้อันนั้นคือทุเรียนพื้นบ้านทุเรียนป่าก็จะเป็นอ่า เหมาเป็นเข่งนะครับสองร้อยบาทก็ประมาณ สี่ห้า ลูกหกลูกบ้างก็แล้วแต่นะครับ นี่เปลือกที่แอดแกะนะครับเอามาเยอะแยะไม่ถึงพันนะครับเพียบแจกจ่ายไปหลายคนกลุ่มทุเรียนพื้นบ้านนะครับประมาณนี้อ่ามันร่วงแล้วก็เก็บมานะครับ พื้นบ้านอันนี้เป็นหมอนนะครับก็เหมือนกันอันนี้แปดสิบอันนี้เป็นเหมาเข่งนะครับ สองร้อยนะครับมีอยู่จริง ก็อารมณ์ มันเป็นทุเรียนป่าแต่ก็อร่อยดีไม่ใช่หมอนไม่ใช่ชะนีจะจืดๆหน่อยแต่หอมกลิ่นทุเรียนนั่นแหละ ได้อยู่ครับ เขาเรียกพันธุ์อะไรรู้ไหมพี่ พันธุ์ป่า
มันป่ามันพื้นบ้านเหรอครับ
ครับว่า พื้นบ้าน
ครับผม
อันนี้หนึ่ง อืม โอ้
ว่าไงล่ะเจ๊ เจ๊ไหนมาเหรอเจ๊
มา มาไกลหน่อยอืม
แล้วแล้ว
โอ้นี่ดินยังไม่แห้งเลย
กล้องเหรอ
ครับ มีแถมหน่อยไหม <laughs>
คงจะไม่ได้หรอกครับ
เพื่อ เพื่อเผื่อเอาไปแล้วกวนเลยทำไง <laughs> น่าจะกินได้อยู่เนาะ
ได้ครับ
ก็ได้อยู่เอาไปแจกแจก ครับ อุตส่าห์มาตั้งไกล <laughs> มา จากทางเชียงรายครับ เที่ยวมาใช่ โอเค จีพอได้นะครับนี่ทุเรียน กองสองร้อยครับ พอได้นะ อืม ประมาณนี้ คน ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ได้เรื่องอยู่ลูกใหญ่ อืมมันร่วงเองก็มีสอยมาก็มีทุเรียนป่าครับ อืมเป็นกองเอาอยู่นะเนี่ย นี่ก็ลูกใหญ่เลย โอ้อันนี้แหลวละ มันมีคละคละกันไป หอมเลย ขนาดใส่ ผ้าปิดจมูก กองสองร้อยจ้า เอ้ย <laughs> ร่วง โอ้ได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่าไอ้ตัวที่ร่วงอ่ะมันไอ้นี่แล้วเนาะ ผมมีทิชชู่ในรถอยู่เนี่ยฮะ น่ารักมากเลยเอาทิชชู่ให้ด้วย มันก็อร่อยแต่ว่าไอ้ตัวที่ขายเป็นเข่งแล้วสองร้อยที่เราเห็นน่ะคือมัน มันร่วงนานแล้ว เนี่ยร่วงพื้น มันครับ ก็โอเคนะเม็ดมันเม็ดมันจะใหญ่ๆ หวาน อารมณ์แบบ กึ่งกึ่งชะนีกึ่งกึ่งหมอนอะบอกไม่ถูกเหมือนกันมาชิมเองแล้วกัน เนี่ย นัวอันนี้คือ ไอ้ที่มันตกเองนะครับแล้วขายเป็นเข่งเป็นเมาเมาเลยสองร้อยสองร้อยแล้วก็ถ้าขายเป็นลูกก็ให้เลือกลูกเองเลยลูกละแปดสิบบาทถ้าเป็นหมอนก็โลละร้อย ร้อยยี่สิบก็คุยกันได้ แก้วครับ กินไม่ทันก็จะประมาณนี้ประมาณเหมือนทุเรียนกินไม่ทัน <laughs> นี่ไงนี่ไงเออเอาวางจะกินให้หมด <laughs> ประมาณนี้ครับมันไอ้นี่ละถ้าจริงๆเหมาะเอาไปกวนละ ไอ้ตัวที่มันลูกมันตกแตกนะครับ แต่หวานฉ่ำดิ กลิ่นจะกลิ่นจะไม่เขาเรียกกลิ่นจะไม่ค่อยแรงนะครับ อารมณ์ทุเรียนป่า
ดูดิดูดิมันแรงมานี่มันได้มันได้กลิ่นที่มัน
อืม มันมาเลย
ยากเลยไม่คิดไม่มี
อืมประมาณนี้ครับ ลองชิมให้ดูอ่า นี่ฮะ เดี๋ยวผมซื้อไอ้แบบลูกที่พร้อมกิน นะครับไอ้ตัวนี้มันกินไม่ได้แล้วเอานี้เอามาลองดูว่ารสชาติทุเรียนป่าเปิงเครื่องมันเป็นยังไงนะครับ ก็โอเคนะ อืมประมาณนี้ เหมานะครับเป็นลูกอ่าลูกแปดสิบบาท นะครับลูกแปดสิบแปดสิบอันนี้ก็เป็นหมอนนะครับก็จะแพงขึ้นมาหน่อยโลร้อยยี่สิบ นะอันนี้ก็เป็นขายเป็นกองกองสองร้อยเป็นเข่งละสองร้อยครับประมาณนี้นี่นะครับนี่ก็สมมตินี่ก็คือสองร้อย ประมาณเนี้ยลองดู ลองให้เขาผ่าดู อ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้มันก็จะเหี่ยวแล้วนี่คือประมาณเป็นเข่งเนาะ สองร้อยอ๋อเดี๋ยวลองดู
แต่ลูกใหญ่นี่มันจะดีกว่านะ
เออลูกใหญ่ดีกว่าอ๋อนี่มันร่วงนานแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าเอาไปไม่ได้แล้วพอแตกเลยกิน
นี่ครับ ใช่ใช่กินไม่ได้ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ <laughs> เดี๋ยวจะลองชิมก่อน ครับฝั่งเรานะครับสุดเขตประเทศไทยเบิงเครื่องนะครับ ตรงนู้นก็ป้ายเมียนมานะครับตรงนู้นเออชี้ให้ดูนะครับ